สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS ของดีไม่ต้องพูดเยอะ ใบเตยกวาดงานคอนเสิร์ตเพิ่มอีกงาน ทำคนตกใจรัว นักร้องสาวคนดังใบเตยอาร์สยาม กวาดงานคอนเสิร์ตเพิ่มอีกงาน ทำคนตกใจรัว พร้อมบอกออกมาแล้วปังมาก และเก็บเงินดีๆ ดูแลตัวเองและลูกนะ เป็นต้น ยังคงเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ ที่หลายคนสนใจติดตามกันอย่างต่อเนื่อง สำหรับเรื่องราวของนักร้องชื่อดัง ใบเตยอาร์สยาม ที่ล่าสุดได้รับอิสรภาพชั่วคราว จากการยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวคดีแชร์ Forex ทรี ดี ซึ่งทำให้เธอต้องใส่กำไล อี เอ็ม แต่สามารถออกมาใช้ชีวิตประจำวันได้ ซึ่งทำให้หลายคนพากันสนใจและมอบกำลังใจให้เธออย่างล้นหลาม ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดใน อินสตาแกรม ของสาวใบเตย ได้มีการเปิดตัวรูปโปรโมทของงานที่เพิ่มขึ้นมาคือวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ซึ่งเป็นแบบไลฟ์สตรีมมิ่ง พอมีการลงเรื่องราวไป หลายคนก็มาแซวตลอดว่าปังมาก คิดถึงเสียงของใบเตย และพากันติดแฮชแท็กชื่อใบเตย และบอกว่าอยากเห็นเธอรับงานรัวๆอีกจำนวนมาก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ